ตายแล้วไปไหนตอน ยมทูตมาเยือน ดึกสงัดของเดือนธันวาคมพุทธศักราช สองพันห้าร้อยยี่สิบแปด ชายวัยกลางคนนอนอยู่บนเตียงสูงแบบโบราณฟูกหนาหัวเตียงทรงวงหงายสลักลวดลายวิจิตร ม่านสูงสีทึบทั้งด้านบนและด้านข้างไหวพลิ้วด้วยแรงลมที่เป่ามาจากเครื่องปรับอากาศเหนือหน้าต่างห่างจากปลายเตียงราวสามเมตร ท่ามกลางโภคทรัพย์อันบริบูรณ์ ชายผู้นั้นกำลังนอนรอความตายอยู่อย่างโดดเดี่ยวเดียวดาย สังขารอันมีแต่หนังหุ้มกระดูกถูกคลุมด้วยผ้าห่มนวมสีฟ้าตั้งแต่ทรวงอกไปถึงปลายเท้าใบหน้าสูบซีดหมองคล้ำไม่ผิดกับศพ ในตาลึกลวงมีแต่แววอ่อนล้าอิดโรยทอดมองไปที่ม่านหน้าต่างปลายเตียงคล้ายปราศจากจุดหมายโคมสีเหลืองรัวจากโต๊ะเตี้ยๆตรงหัวเตียงทำให้ใบหน้าเขาเกิดรูปเงาน่าสะพรึงกลัวเท่าๆกับหน้าสมเพชเวทนา ชายวัยกลางคนทนทุกข์ทรมานด้วยโรคดีซ่านหรือตับอักเสบเรื้อรังมาเกือบสามเดือนแล้ว หมอสมัยใหม่และเภสัชล้ำยุคทั้งปวงไม่อาจช่วยเขาเอาชนะโรคร้ายได้ ทรัพย์สินทั้งหมดที่มีก็ไม่อาจจะซื้อชีวิตของเขาจากความตายได้ ชั่วชีวิตเขาตรากตรำมากับอบายมุขโดยเฉพาะสุราอันเคยคิดว่าเป็นน้ำอมฤตย้อมใจให้คึกคะนองฮึกเหิมและมัวเมาลุ่มหลงจมดิ่งลงสู่อบายภูมิในเบื้องท้ายดุจเดียวกับหมู่เหล่าสรรพสัตว์ที่ท่องเที่ยวไปในชาติสงสารด้วยความมืดบอดในมโนสำนึก กายสังขารอันมีความเสื่อมโทรมเป็นธรรมดามีโรคาพยาธิเบียดเบียนเป็นธรรมดาก็ยิ่งถูกกระทำย่ำยีให้อ่อนแอ เปิดทางให้โรคร้ายสารพัดกลุ่มรุมกันเข้าจู่โจมได้โดยง่ายไม่ผิดกับบ้านเมืองอันทรุดโทรมย่อมตกเป็นเหยื่ออันโอชะของปรปักษ์ฉะนั้น บัดนี้ไม่มีมิตรสหายที่เคยซ่องเสพเสวนากันอีกต่อไปแล้ว ไม่มีบุตรและภรรยาผู้เคยนอนเคียงข้างถึงภรรยาจะเป็นสตรีน้ำใจงามมิได้ทอดทิ้งเขาไปแต่เธอก็เป็นห่วงบุตรน้อยจนต้องแยกห้องนอนลงไปชั้นสอง ตอนกลางวันจึงจะนำข้าวปลาอาหารมาส่งมาดูแลให้ความสะดวกสบายแก่สามีเท่าที่เธอจะทำได้ แต่ร่างกายของเขาก็แทบจะไม่ต้องการอาหารอีกแล้วแทบจะไม่ต้องการแม้แต่ลมหายใจอีกต่อไป ระยะแรกๆชายวัยกลางคนผู้รู้แน่ว่าตนต้องตายก็มีความประหวั่นพรั่นพรึงเป็นอย่างยิ่ง อันเป็นธรรมดาของมนุษย์และสัตว์ทั้งปวงไม่มีความรักอื่นใดเทียบกับชีวิตตนเอง แต่เมื่อโรคร้ายกำเริบกล้ายังความเจ็บปวดและทุกขเวทนาแสนสาหัส กำลังใจที่จะต่อสู้เพื่อรักษาชีพตนเองก็อ่อนล้าลงและสิ้นหวังในบั้นปลายณบัดนี้เขาต้องการไปสู่โลกใหม่แล้วโลกใหม่อันเร้นลับเป็นความดำมืดมาตลอดเวลาสำหรับบุคคลทั่วๆไป โลกหน้าที่ไม่มีใครต้องการไปเยือน แม้จะรู้แก่ใจว่าลงท้ายก็ไม่มีผู้ใดบิดพลิ้วหลบเลี่ยงได้สำเร็จก็ตาม ฝูงชนที่ยังมีลมหายใจอันเป็นเครื่องหมายของชีวิตก็ล้วนแต่ไม่เคยมีใครได้พบโลกใหม่ด้วยตนเองแม้จะมีผู้อวดอ้างพร้อมกับพยานหลักฐานแน่นหนาสักปานใดว่าโลกหน้าเป็นอย่างนั้นอย่างนี้น่ากลัวบ้างน่าอภิรมย์บ้างเตือนใจให้ผู้คนถึงพร้อมด้วยความไม่ประมาทสำหรับโลกใหม่ แต่คนส่วนใหญ่ก็ยังไม่ปลงใจเชื่อถือเสียทั้งหมด คนที่ได้พบเห็นโลกหน้าด้วยตนเองอย่างแท้จริง ก็ไม่มีใครย้อนกลับมาบอกเล่าให้คนอื่นๆได้รับรู้เลย เสียงนาฬิกาปารีสตีบอกเวลาสองนาฬิกาของวันใหม่แล้วชายวัยกลางคนผู้นอนรอความเมตตาจากมฤตยู คิดว่าเขาพลอยหลับไปแล้วด้วยความเจ็บปวดอ่อนเพลียจนสิ้นเรี่ยวแรงแต่เหตุใดแสงสว่างจากโคมไฟหัวเตียงยังคงส่องจางๆมาตามเดิม เขาอาจจะยังไม่หลับก็ได้เพราะเขาจะปิดไฟก่อนนอนทุกครั้งอันเป็นนิสัยที่เคยชินยิ่งระยะหลังๆมานี้เขาหลับยากหลับเย็นยิ่งนัก บางคืนก็ต้องใช้ยานอนหลับช่วยแต่เมื่อหลับแล้วก็มักจะหลับรวดเดียวไปจนสว่าง สาเหตุที่นอนไม่หลับก็เพราะโรคภัยรุมเร้านึกน้อยเนื้อต่ำใจในโชคเคราะห์ของตน อยากจะเรียกอดีตกลับมาก็เป็นสิ่งเหลือวิสัยนอกจากนั้นยังกังวลถึงความตายที่ใกล้เข้ามาทุกทีจนแทบจะได้ยินเสียงได้กลิ่นของมฤตยูผู้ยื่นหัตถ์อันทรงฤทธิ์และยาวเหยียดไม่มีสิ้นสุด ใกล้เข้ามาใกล้เข้ามาทุกที รวมทั้งความอาลัยในบุตรภรรยาอันเป็นวิสัยโลก บุตรน้อยเพิ่งลืมตาดูโลกได้ไม่ถึงหกเดือนยังนอนแบเบาะอยู่ แกคงจะไม่ได้เห็นหน้าพ่อจำหน้าพ่อไม่ได้อีกแล้ว นอกจากจะเห็นในภาพถ่ายเท่านั้น น้ำตาของความทุกข์โศกอัดอั้นเอ่อท้นจนแสบร้อนไปทั้งสองเบ้าตา สองสามคืนมานี้ชายวัยกลางคนคิดว่าวาระสุดท้ายของตนคงจะมาถึงแน่นอนแต่คืนนี้เขาไม่ได้คิดถึงมันเลย สรรพสิ่งเงียบเชียบจนน่าใจหายเหมือนโลกนี้กลายเป็นโลกร้างไปแล้วอากาศเย็นเฉียบจนเขารู้สึกขนลุกซ่าไปทั้งตัวแม้ว่าจะซุกอยู่ใต้ผ้านวมผืนใหญ่ ความรู้สึกว่างโหวงไม่ได้นึกคิดถึงอะไรทั้งนั้น แม้แต่ความเจ็บปวดและทุกข์ทรมานก็หายขาดเป็นปลิดทิ้งถึงเวลาของเขาแล้วหรือ เอาจริงเข้าความตายก็ไม่ใช่สิ่งที่น่าสะพรึงกลัวอะไรเลยโดยเฉพาะเขาผู้เตรียมพร้อมรอคอยแทบเป็นกระสับกระส่ายด้วยซ้ำไป ไม่มีความปวดร้าวทุกขเวทนาราวกับว่าสิ่งเหล่านั้นจะปลาสนาการไปจากความรู้สึกจนหมดสิ้น สายตาของเขามองผ่านผ้าม่านสีทึบปลายเตียงออกไปประหนึ่งมันเป็นกระจกใสๆสักบานภาพต่างๆเป็นภาพแทรกซ้อนกันทั้งหมด เขาเห็นทั้งผ้าม่านและหน้าต่างที่ถูกบังเห็นยอดมะยมข้างห้องนอนต้นปาล์มหน้าบ้านเสาไฟฟ้าริมรั้วตึกรามหนาแน่นสูงตระหง่านอยู่ในแสงดาว รวมทั้งภาพอะไรบางอย่าง สิ่งนั้นกำลังปรากฏขึ้นซ้อนกับภาพอื่นๆในม่านตาเคลื่อนไหวเชื่องช้าและเงียบเชียบเป็นสิ่งโปร่งใสแม้ว่าจะเป็นสีทึบทะลุหน้าต่างและผ้าม่านเข้ามาจนถึงปลายเตียง ผ่านเข้ามาใกล้จนเขามองเห็นได้ถนัดว่าเป็นชายสามคนหรือสามร่าง ผ่านเตียงและผ้าห่มรวมทั้งร่างของเขาเองมาหยุดยืนอยู่ระดับสะเอว ชั่วขณะหนึ่งชายวัยกลางคนไม่มีความรู้สึกนึกคิดอะไรเลยราวกับเขากลายเป็นหุ่นยนต์ที่ปราศจากชีวิตวิญญาณกระนั้น ไม่มีความหวาดหวั่นตื่นตระหนกไม่มีความปรีดาปราโมทย์ เขามองร่างที่ดูโปร่งใสแต่ก็หนาทึบเป็นสีดำได้ยินเสียงถามของตนจากสำนึกโดยที่ไม่ได้ขยับปากในตาเพ่งมองแต่ก็ไม่เห็นหน้าของชายทั้งสามนั้น ถึงเวลาแล้วหรือไปสิไปเถอะ คำตอบก็คือความเงียบเชียบเหมือนเดิมชายผู้อยู่ตรงกลางชะโงกหน้าเข้ามาอยู่เหนือทรวงอกคล้ายจะพินิจพิจารณาถี่ถ้วนกระนั้นชายวัยกลางคนก็มองไม่เห็นหน้าแขกในยามวิกาลอยู่นั่นเองแต่เขาก็รู้ซึ้งอยู่แล้วว่าเป็นใคร ใบหน้าของชายผู้นั้นถอยกลับไปตามเดิมดูสูงกว่าชายทั้งสองผู้ขนาบข้าง ไม่ใช่คนนี้ ชายวัยกลางคนได้ยินเสียงจากสำนึกคล้ายกับมีหูทิพย์แบบเดียวกับที่ได้ยินเสียงถามของตนเองโดยที่ไม่ได้ขยับปาก ไม่ใช่หรอกหรือถ้างั้นเมื่อไรล่ะ เสียงเขาหายขาดไปประดุจเกิดความผิดหวังแสนสาหัสการรอคอยแทบเป็นกระสับกระส่ายมาเนิ่นนานครั้นถึงเวลาเข้าจริงๆกลับเป็นว่าเขาต้องรอเก้อ มีสำนึกเงียบๆกึ่งปราโมทย์แทรกซ้อนขึ้นมาโดยไม่รู้ตัวประหนึ่งจะเป็นการตัดพ้ออยู่ในทีว่านานเหลือเกินกว่าพระองค์จะเสด็จมา อีกยี่สิบห้าปี เสียงที่สำนึกได้ยินชัดเจนยิ่งนักชายวัยกลางคนรู้สึกหายใจวาบระคนกับความตื่นเต้นยินดีคละเคล้ากันไปจนแยกไม่ถูก ใจหายที่ไม่ได้ไปโลกหน้าให้สมกับที่รอคอยตื่นเต้นยินดีที่ยังมีโอกาสได้มีชีวิตอยู่ ได้เห็นหน้าบุตรชายภริยาอันเป็นที่รักได้เห็นโลกอันสวยสดงดงามนี้อีกต่อไปโดยไม่นึกไม่ฝันไม่สงสัยด้วยซ้ำว่าจะไม่เป็นความจริง ร่างของชายทั้งสามค่อยๆถอยห่างออกไปในลักษณะการเดียวกับเวลามาเยือนทะลุทุกสิ่งทุกอย่างออกไปจนหายลับไปจากคลองจักษุ สรรพสิ่งหวนกลับมาเป็นปกติดังเดิม โดยเฉพาะม่านสีทึบตรงปลายเตียงก็ยังปิดบังหน้าต่างกระจกไว้ ทำให้เขามองไม่เห็นภาพต่างๆภายนอกได้อีกต่อไป ชายวัยกลางคนยังคงนอนนิ่งๆอยู่ตามเดิมเป็นดุษณี มีสิ่งเดียวที่เคลื่อนไหวก็คือ สายน้ำอุ่นๆหลั่งไหลจากเบ้าตาทั้งสองข้างหยาดย้อยผ่านซอกหูซึมหายเข้าไปในหมอนจนโชกชุ่ม จากคืนนั้นมาถึงปัจจุบันเขาก็ยังไม่เข้าใจจนแล้วจนรอดว่าน้ำตาคืนนั้นมันคือน้ำตาอะไรกัน แต่ที่แน่ๆก็คือโลกหน้ายังไม่พร้อมที่จะเปิดให้เขาไปเยือนในขณะนี้ และสำหรับตายแล้วไปไหนเรื่องต่อมามีชื่อเรื่องว่าทางสายเปลี่ยว วิญญาณทุกวิญญาณต้องมีความจำได้อย่างแม่นยำทั้งนี้เพราะ หนึ่ง วิญญาณไม่มีรูปร่างจึงต้องได้ความจำเป็นพรติดตัว สอง วิญญาณต้องจำอดีตการของตนได้ถ้าจำไม่ได้วิญญาณจะไม่มีความหมายอย่างใด สาม วิญญาณเป็นสิ่งที่มนุษย์มองไม่เห็นต้องอาศัยความจำเป็นหลักสำคัญที่สุดในวิญญาณแต่ละบุคคลนั้นๆสภาพและลักษณะของวิญญาณแตกต่างกับมนุษย์มนุษย์มีทั้งร่างกายความคิดสติปัญญาประดับตัวฉันใดวิญญาณก็ต้องมีความจำเป็นเลิศประจำวิญญาณฉันนั้น ที่กล่าวจบไปเมื่อครู่เป็นปาฐกถาเรื่องสิ่งที่มนุษย์ต้องการรู้ โดยองค์สารพานมัทรสหรืออาจารย์บ่าวเอิงเจ้าอาวาสวัดสัมมนานำบริหารณตำหนักเพชรวัดบวรนิเวศวิหารเมื่อวันที่สิบเจ็ดมกราคมพุทธศักราชสองพันห้าร้อยสอง หญิงวัยกลางคนค่อนไปทางชราล่องลอยไปตามมรรคาอันแปลกใหม่ทั้งน่าตื่นกลัวและน่าอัศจรรย์ใจในความเงียบเชียบว่างเปล่ามีแต่ควันขาวๆคล้ายกลุ่มหมอกลอยตัวอ้อยอิงแผ่กระจายออกไปทั่วปริมณฑลอันเวิงว้างประหนึ่งจะไม่มีวันสิ้นสุดห้อมล้อมอยู่โดยรอบ นางยังจดจำเหตุการณ์ทุกสิ่งทุกอย่างได้เป็นอย่างดีทั้งเรื่องที่เกิดขึ้นมาเนิ่นนานแล้วทั้งเรื่องที่เพิ่งอุบัติขึ้นสดๆร้อนๆเมื่อไม่กี่อึดใจมานี้รถวิ่งด้วยความเร็วสูงท่ามกลางความมืดมิดของรัตติกาลมีเพียงแสงไฟเยือกเย็นริมทางเปลี่ยว นางนั่งครึ่งหลับครึ่งตื่นอยู่ที่เบาะหลังมุ่งหน้ากลับบ้านในกรุงเทพหลังจากเสร็จธุรกิจซื้อที่ดินทางภาคเหนือ มีเสียงเบรกรถเสียงโครมสนั่นเหมือนสายฟ้าผ่าดังสะเทือนเลื่อนลั่นไปทั้งแก้วหูนางได้ยินเสียงตัวเองหวีดร้องโหยหวนร่างกระเด็นกระดอนบอบช้ำเจ็บแปลบที่ศีรษะก่อนที่ทุกสิ่งทุกอย่างจะหายวับไปคล้ายกับเป็นภาพที่เกิดขึ้นในความฝันเท่านั้น แต่มันก็เป็นความจริง หญิงวัยกลางคนมารู้สึกตัวอีกครั้งหนึ่งก็พบว่าตนกำลังยืนมองซากรถเก๋งคันงามของตนพังยับเยินอยู่ข้างทางใกล้กับหมู่บ้านที่มีแสงไฟวอมแวมรถบรรทุกคันหนึ่งตะแคงเคเก้อยู่ไกลๆ ผู้คนกรูเกลียวกันมาจากไหนรวดเร็วนักมีทั้งหนุ่มสาวเด็กและคนชราช่วยกันรื้อค้นทรัพย์สินจากร่างคนขับรถของนาง ซึ่งกระเด็นลงมานอนเลือดท่วมอยู่ใกล้ๆนี่เอง นางเกือบจะร้องห้ามอยู่แล้วก็พอดีเหลือบไปเห็นคนอีกกลุ่มหนึ่งกำลังฉุดกระชากร่างของใครลงมาจากรถ หญิงวัยกลางคนตะลึงงันไปชั่วขณะเมื่อเห็นร่างอาบเลือดแน่นิ่งดูอ่อนปวกเปียกไปทั้งตัวได้ถนัด ร่างของนางเอง ไม่จริงเป็นไปไม่ได้ฉันยังไม่ตาย นางร้องตะเบงออกมาสุดเสียงแต่ดูเหมือนว่าจะไม่มีใครได้ยินเสียงของนางเลยกระเป๋าสตางค์ถูกรื้อค้นกระจุยกระจายบางถอดแหวนเพชรบางปล้ำถอดสร้อยข้อมือ ความโกรธแค้นหวงแหนเสียดมเสียดายในทรัพย์สินของตนพลุ่งโพลงไม่ผิดกับมีกองอัคคีแผดเผาจนท่วมทรวงอก หญิงวัยกลางคนปราดเข้าไปหมายจะกระชากแขนพวกโจรปล้นทรัพย์อย่างหน้าด้านๆเช่นนั้นทั้งผลักไสหยิกข่วนแต่ก็ไร้ผลไปเสียทุกอย่าง นางไม่อาจจะแตะต้องเนื้อตัวของคนเหล่านั้นได้เลยมือของนางคล้ายผ่านไปในอากาศอันว่างเปล่า วืดวาดไปมาดุจการไขว่คว้าลมกระนั้น ลงท้ายนางก็ร้องไห้สะอึกสะอื้นคร่ำครวญปริเวทนาการด้วยความโศกเศร้าอาดูร ไม่จริงฉันยังไม่ตายอย่าเอาของฉันไปไอ้พวกโจรไอ้พวกขี้ขโมยฉันยังไม่ตาย พวกแกอย่ามาแตะต้องทรัพย์สินของฉันเชียวนะ ความผูกพันยึดเหนี่ยวอยู่กับกายสังขารชาติภพและทรัพย์สมบัติมีกำลังแรงกล้า แต่ก็ยังพ่ายแพ้แก่พลังลึกเร้นชนิดหนึ่งที่จู่โจมเข้ามาอย่างกระทันหัน ฉุดกระชากวิญญาณที่เพิ่งจะละร่างโลดเลี้ยวไปสู่ภพใหม่อันไกลโพ้นแทบจะไม่ทันรู้เนื้อรู้ตัว หญิงวัยกลางคนค่อนไปทางชรายังคงตัวสั่นงันงกด้วยความตระหนกตกประมา สะอึกสะอื้นจนน้ำตาท่วมอกเดี๋ยวซ้ายแลขวาละล้าละลังขณะที่ความทรงจำอันแนบแน่นอยู่กับชาติภพที่ผ่านมายังวนเวียนหลอกหลอนไม่รู้วาย นางแน่ใจว่าไม่ได้ก่อกรรมทำเข็ญอะไรที่เรียกว่าหนักหนาสาหัสไว้เลย เกิดมาเป็นลูกเศรษฐีดำรงตนอยู่ในฐานะนั้นตั้งแต่เกิดจนตายตอนเป็นสาวก็ได้แต่งงานกับชายผู้มีฐานะทัดเทียมกัน ให้กำเนิดบุตรสามธิดาสองต่อมาสามีก็ถึงแก่ชีวิตด้วยโรคลมปัจจุบัน นางครองตนเป็นม่ายอยู่บนกองเงินกองทองบำรุงบำเรอบุตรธิดาด้วยความรักท่วมท้นของแม่ที่ไม่น้อยหน้าแม่คนไหนส่งเสียให้เล่าเรียนจนสำเร็จมีงานทำเป็นหลักเป็นฐานแยกย้ายกันไปมีคู่ครองสมฐานะของตนทั้งหมดถึงเทศกาลงานบุญนางก็ทำบุญใส่บาตรอย่างเต็มที่ ใครมาบอกบุญทอดกฐินผ้าป่าสร้างโบสถ์สร้างศาลานางก็ไม่เคยบอกปัดควักเงินออกมาทำบุญมากบ้างน้อยบ้างตามจิตศรัทธา ตั้งแต่สามีตายนางก็ดำเนินธุรกิจของสามีสืบมาจนมั่งคั่งบริบูรณ์ด้วยทรัพย์สินจนถึงแก่ชีวิต แต่มันมีอะไรบางอย่างอะไรบางสิ่งคอยรบกวนอยู่ไม่รู้สาง สิ่งนั้นนางไม่เคยเอาใจใส่หรือแยแสมาตลอดเวลา แต่เหตุใดหนอมันจึงผุดวาบขึ้นมาคล้ายถูกใครสะกิดแผลเก่าเอาในเวลานี้ พวกญาติพี่น้องของนางและของสามีนั่นเองหลายๆคนไม่ได้ร่ำรวยเหมือนนางบางคนหาเช้ากินค่ำอัตคัดขาดแคลนไปเสียทุกสิ่ง บางคนเคยร่ำรวยไม่แพ้นางแต่วิบากกรรมหรืออะไรก็ไม่รู้แจ้งทำให้เขาตกต่ำลงทางฐานะกลายเป็นคนฝืดเคืองจนชักหน้าไม่ถึงหลัง พวกญาติญาติเหล่านั้นถ้ามีแต่ลำพังตนหรือเฉพาะผัวเมียก็คงจะไม่สู้กระไรนักแต่ทุกคนล้วนแต่มีลูกเต้าหลายๆคนที่ต้องส่งเสียเลี้ยงดู จะต้องส่งให้ศึกษาเล่าเรียนเพื่ออนาคตของเด็กๆซึ่งเป็นภาระอันหนักอึ้งของพ่อแม่ทุกคนที่ไม่มีเงินทองมากพอตอนแรกๆพวกญาติที่ยากจนเหล่านั้นก็บากหน้ามาขอความช่วยเหลือ นางก็หยิบยื่นให้โดยเสียไม่ได้พลางเอ่ยปากสั่งสอนยืดยาวให้รู้จักขยันทำมาหากินรู้จักหมั่นเพียรและอดออม อย่าลุ่มหลงมัวเมาในอบายมุขต่างๆโดยขอให้ดูนางและสามีเป็นตัวอย่าง ขอให้ช่วยเหลือตนเองให้เต็มที่เสียก่อน และลงเอ่ยว่านางก็มีบุตรธิดาที่จะต้องส่งเสียเลี้ยงดูเช่นกัน นางไม่เข้าใจหรือไม่ยอมเข้าใจเองว่าอันวาสนาคนเรานั้นย่อมไม่เหมือนกันดังพุทธพจน์ที่ว่า กรรมเป็นเครื่องจำแนกสัตว์โลกให้ต่างกัน บางคนขยันหมั่นเพียรเช่นไรก็ยังอัตคัดขัดสนอยู่ดีบางคนก็ประสบกับหายนะต่างๆโดยที่ไม่ได้กระทำความผิดใดๆทั้งสิ้นบางคนก็อับโชคไม่ว่าจะจับจะทำสิ่งใดเป็นต้องประสบกับความย่อยยับอับปราชัยเสียทุกครั้ง อาจจะเป็นเพราะสิ้นบุญเก่าหรือวิบากกรรมตามทันก็เป็นได้ ในที่สุดนางก็บอกปัดพวกญาติญาติที่มาขอความช่วยเหลืออ้างว่านางก็เป็นม่ายไหนจะต้องมีภาระเลี้ยงดูลูกเต้าถึงห้าคน แม้ว่าหลานๆจะมาขอหยิบขอยืมเงินเพื่อเป็นทุนการศึกษาบ้าง เป็นทุนทำธุรกิจเล็กๆน้อยๆพอเลี้ยงตนบ้างนางก็บ่ายเบี่ยงหรือบอกปัดจนใจเข้าก็หยิบยื่นให้อย่างเสียไม่ได้นิดๆหน่อยๆเป็นการตัดรำคาญ พวกญาติญาติก็ยังขัดสนจมอยู่ในกองทุกข์แห่งความไร้ทรัพย์แต่ไม่มีใครมารบกวนนางอีกแล้วบัดนี้ทรัพย์สมบัติที่นางกองทิ้งไว้ในโลกมนุษย์ก็ยังมีมากมายสุดประมาณนัก ฉันไม่ได้ทำบาปกรรมอะไรนี่ หญิงวัยกลางคนบอกตัวเองเมื่อมาถึงภพใหม่แต่ใจนางก็ประวัติไปถึงอดีตเก่าๆมองเห็นญาติยากจนหน้าตาหมองคล้ำด้วยความทุกข์เพราะความขัดสนทรัพย์อันเป็นทุกข์หนักในโลกมองเห็นน้ำตาของหลานๆที่นางเคยอุ้มชูมาเมื่อครั้งยังเยาว์วัยมาอ้อนวอนขอค่าเทอมขอทุนการศึกษาเป็นครั้งสุดท้ายและนางบอกปัดไปอย่างไม่ใยดี อ้างว่าช่วยเหลือมามากแล้วตั้งแต่พ่อแม่ลงมาถ้านางมีโอกาสได้กลับไปสู่ชาติเก่าภพเก่าอีกครั้งหนึ่งทรัพย์สมบัติอันตนสร้างสมไว้มหาศาลต่อให้ช่วยเหลือปงญาติด้วยน้ำใจงามจนเต็มกำลังช่วยหลานๆให้ได้เล่าเรียนจนถึงที่สุดช่วยออกเงินทำทุนให้คนที่อยากค้าขายช่วยตนเองและพ่อแม่รวมไปถึงน้องๆทรัพย์สมบัติของนางก็ยังไม่ได้พร่องลงไปเลย บัดนี้สายเสียแล้ววิญญาณของนางดำเนินไปในภพใหม่อันอ้างว้างเปล่าเปลี่ยวมีแต่น้ำตาเท่านั้นเป็นเพื่อนแท้ตลอดทางอันแสนไกล เรียบเรียงโดยบุญเสมอแดงสังวาน